สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับในวันนี้นะครับเราจะมาใคร่ครวญกันในหัวข้อความเชื่อที่กล้าหาญแม้ในยามมืดมนโปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้านะครับในพระธรรมยอห์นบทที่สิบเก้าข้อสามสิบแปดจนถึงข้อที่สี่สิบสองครับ
การฝังพระศพของพระเยซู หลังจากนั้นโยเซฟจากอาริมาเธีย ซึ่งเป็นสาวกลับๆของพระเยซู เนื่องจากกลัวพวกยิว ก็มาขอพระศพพระเยซูจากปีลาต และปีลาตก็อนุญาต โยเซฟจึงมาอัญเชิญพระศพของพระองค์ไป นิโคเดมัส คนที่ตอนแรกเคยไปหาพระองค์ในเวลากลางคืนนั้นก็มา เขานำเครื่องหอมผสม คือมดยอบกับกฤษณาหนักประมาณ สามสิบ กิโลกรัมมาด้วย เขาทั้งสองอัญเชิญพระศพพระเยซูมา แล้วเอาผ้าป่านกับเครื่องหอมพันพระศพนั้นตามธรรมเนียมฝังศพของพวกยิว ในบริเวณที่พระองค์ถูกตรึงนั้นมีสวนแห่งหนึ่ง ในสวนนั้นมีอุโมงค์ฝังศพใหม่ที่ยังไม่ได้ฝังศพใครเลย เนื่องจากวันนั้นเป็นวันเตรียมของพวกยิว และเพราะอุโมงค์นั้นอยู่ใกล้ เขาจึงบรรจุพระศพพระเยซูไว้ที่นั่น
ข้อพระคัมภีร์หลักในวันนี้นะครับอยู่ในข้อที่สามสิบแปดหลังจากเหตุการณ์เหล่านั้นโยเซฟชาวอาริมาเธียซึ่งเป็นสาวกลับของพระเยซูเพราะกลัวพวกยิว ได้ขอพระศพของพระเยซูจากปีลาตและปีลาตก็อนุญาต เขาจึงมาอัญเชิญพระศพไป พี่น้องครับหลังจากที่พระเยซูสิ้นพระชนม์นะครับมีบุคคลสองคนเรียกว่ามีผู้กล้าสองคนที่กล้าที่จะก้าวออกมาสำแดงความเชื่อของตนอย่างชัดเจนและกล้าหาญทั้งสองท่านนี้คือโยเซฟชาวอาริมาเธียและนิโคเดมัสถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ในพระกิตติคุณนะครับเราจะได้ยินชื่อของสองท่านนี้พวกเขาเคยเป็นผู้ติดตามพระเยซูอย่างลับๆเพราะว่าพวกเขานั้นจะต้องรักษาความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับพวกยิวและพวกผู้นำแต่ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนสิ้นหวังที่สุดหลังจากที่พระเยซูตายบนไม้กางเขนสิ้นพระชนม์พวกเขากลับเลือกที่จะเปิดเผยตัวเองด้วยความกล้าหาญครับ ในขณะที่สาวกของพระเยซูทิ้งพระองค์ไปหมดแต่สาวกลับๆทั้งสองคนนี้ ปรากฏตัวครับ โยเซฟชาวอาริมาเธีย ผู้ที่ หลุดออกจากความกลัวเข้าสู่ความกล้าหาญโยเซฟนั้นเป็นสมาชิกของสภาสูงของชาวยิวครับซึ่งปรากฏอยู่ในมาระโกสิบห้าข้อสี่สิบสามก่อนหน้านี้เขาเชื่อพระเยซูและติดตามพระเยซูอย่างลับๆเพราะกลัวพวกยิวแต่หลังจากนั้นหลังจากการสิ้นพระชนม์เหตุการณ์นี้เองเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาครับนั่นหมายความว่าเขาได้รู้ว่าพระเยซูเป็นใครแล้วเขารู้ว่าเขาควรจะทำอะไรกับพระศพของพระเยซูเขากล้าที่จะไปขอศพจากปีลาตครับเขากล้าที่จะขอพระศพจากปีลาตไปฝังตามธรรมเนียมของคนยิวทำพิธีฝังเนี่ยต้องทำก่อนพลบค่ำคือทำก่อนหกโมงเย็นพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บ่ายสามครับหกโมงเย็นก็เหลือแค่สามชั่วโมงการเดินเรื่องการเข้าพบกับปีลาตไม่ใช่เป็นเรื่องที่ง่ายนะครับแต่ด้วยความพยายาม เขาจึงได้รับอนุญาตเขาจึงต้องรีบที่จะทำการฝังพระศพด้วยความเร่งด่วนอย่างเร่งด่วนครับและนี่คือก้าวแห่งความเชื่อที่สำคัญขณะที่คนอื่นหนีหมดไปหลบไปซ่อนอยู่โยเซฟกลับกล้าเปิดเผยตัวเองและให้เกียรติพระเยซูอีกคนหนึ่งคือนิโคเดมัสครับจากคนช่างตั้งคำถามคนที่สงสัยกลายเป็นการอุทิศตัวจากการตั้งคำถามสู่การอุทิศตนครับนิโคเดมัสเคยพบกับพระเยซูตอนกลางคืนด้วยการหลบไม่ให้อยากให้คนอื่นเห็นกลัวคนยิวเหมือนกันนะครับเพื่อถามเกี่ยวกับเรื่องของการบังเกิดใหม่ในพระธรรมยอห์นบทที่สามพี่น้องคงจำได้นะครับนอกจากนั้นยังมีหลักฐานที่ว่านิโคเดมัสนั้นปกป้องพระเยซูในพระธรรมยอห์นบทที่เจ็ดข้อห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดแต่หลังจากที่พระเยซู สิ้นพระชนม์แล้ว การที่ไม่กล้าปรากฏตัวกลับกลายเป็นว่าเขานำเครื่องหอมกฤษณา และมดยอบสามสิบกิโลกรัมครับมาช่วยฝังพระศพของพระเยซู นี่คือน้ำหนักของเครื่องหอมมดยอบและกฤษณาหนักมากเรียกว่าเป็นจำนวนมหาศาลเทียบเท่ากับการชโลมพระศพหรือพิธีฝังศพของพระราชาเลยทีเดียวนะครับ และนี่แหละครับคือสิ่งที่ แสดงว่าเขาได้บังเกิดใหม่ เขาได้รู้จักพระเยซู การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตของนิโคเดมัสเช่นเดียวกัน จากผู้ที่ ช่างสงสัยตั้งคำถามเกี่ยวกับพระเยซู กลายเป็นผู้ที่ถวาย ผู้ที่ถวายตัวรับใช้พระองค์ การฝังพระศพของพระองค์ ในอุโมงค์ใหม่ที่ยังไม่เคยมีใครใช้มาก่อน โยเซฟและนิโคเดมัสนะครับทั้งสองคนก็ใช้ผ้าป่านและเครื่องหอมห่อพระศพของพระเยซูตามธรรมเนียมของคนยิว พระเยซูถูกฝังในอุโมงค์ใหม่ที่ไม่เคยใช้ ซึ่งอยู่ใกล้ที่พระองค์ถูกตรึง และนี่คือการที่ทำให้คำพยากรณ์เติมเต็มอีกแล้วครับ ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ห้าสิบสามข้อที่เก้าครับ เขา จัดหลุมศพของท่านไว้กับ เศรษฐี พระเยซูถูกฝัง อยู่ในอุโมงค์ แต่ว่าในอุโมงค์ที่ใหม่ และสิ่งนี้ทำให้เราเห็นครับว่าไม่ได้ความมืดมนครับพระเจ้ายังคงทำให้แผนการของพระองค์สำเร็จฉะนั้นข้อคิดเพื่ออยากให้ควรในวันนี้เรากล้าที่จะเชื่อไหมครับแม้ว่าจะดูเหมือนเป็นฝ่ายแพ้นิโคเดมัสและโยเซฟอาริมาเธียเลือกเปิดเผยว่าความเชื่อของตนตอนที่คนอื่นคิดว่าพระเยซูพ่ายแพ้เขาแสดงความกล้าหาญ พวกเขาไม่รอให้เห็นการคืนพระชนของพระเยซูแล้วจึงเชื่อ แต่ลงมือกระทำทันทีก็คือเชื่อศรัทธาทันทีครับ และกล้าที่จะสำแดงความเชื่อของเขา เราเองครับพี่น้องพวกเราเองเนี่ยจะกล้าเป็นพยานเพื่อพระเยซู แม้ในสถานการณ์ที่ดูไม่ค่อยแน่นอน ไม่ค่อยปลอดภัยหรือเปล่า ประการต่อไปครับพระเยซูสมควรได้รับเกียรติแม้ในความตาย พวกเขาฝังพระเยซูอย่างสมเกียรติที่สุดครับเพราะว่าพวกเขาเห็นคุณค่าของพระองค์ ถ้าถามตัวเราเองครับว่าเรามอบสิ่งดีให้กับพระเยซูเหมือนกับนิโคเดมัสกับโยเซฟอาริมาเธียหรือไม่ เวลาของเราทรัพย์สินของเราสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ นะครับสิ่งที่เราหวงแหนเรา ยอมที่จะถวายพระองค์ไหม เรามอบสิ่งดีให้กับพระองค์หรือเปล่าครับ และประเด็นต่อไปก็คือ แม้ในความมืดมิดพระเจ้ายังทำงานอยู่ครับพี่น้องแม้ในความมืดมิดพระเจ้ายังทำงานอยู่คนทั่วไปอาจจะคิดว่านี่คือจุดจบของพระเยซูแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่ครับนี่คือจุดเริ่มต้นต่างหากเริ่มต้นของแผนการช่วยกู้ที่กำลังออกมาแล้วเพราะฉะนั้นพี่น้องครับอย่าสิ้นหวังครับเมื่อเรายังไม่ได้รับคำตอบเมื่อเรายังไม่ได้เห็นทางออกไว้เรายังคงรักษาความเชื่อความศรัทธาและไว้วางใจพระเจ้าครับเพราะเรารู้ว่าพระเจ้ายังทรงทำงาน กำลังทำงานอยู่เสมอ ฉะนั้น เราอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับแผนการและแบบอย่างอันดีของโยเซฟอาริมาเธียและนิโคเดมัส ซึ่งสำแดงถึงความกล้าหาญในช่วงเวลาที่ยากลำบากและมืดมน ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะกล้าเป็นพยานเพื่อพระเยซู และถวายเกียรติพระองค์เสมอ ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจพระองค์ว่าพระองค์ยังทำงานอยู่ แม้ในยามที่ข้าพระองค์มองไม่เห็น อธิษฐานขอความกล้าในการเป็นพยานถึงพระเยซู แม้ในสถานการณ์ ที่ดูเหมือนจะล่อแหลมและไม่ปลอดภัย ขอให้ข้าพระองค์หลายที่ ถวายเกียรติพระเยซูในชีวิตของข้าพระองค์หลายด้วยการใช้ชีวิตอย่างสัตย์ซื่อ และขอให้ข้าพระองค์หลายจะไว้วางใจพระองค์ว่าพระองค์กำลังทำงานอยู่ แม้ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนไร้ความหวังก็ตาม ขอมอบชีวิตของข้าพระองค์หลายให้อยู่ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์ กราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่านนะครับ ในช่วงเทศกาลเข้าสู่ธรรมนี้ ขอการรอคอย ที่เราทั้งหลายรอคอย สี่สิบ วันจะเป็นเหตุที่ฟื้นฟูและพัฒนาชีวิตของพวกเราทุกๆคนรวมทั้งผมด้วยครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรเสริมกำลังทุกท่านสวัสดีครับ